จะลองใช้กบยางตีแล้วเลาะตลิ่งดูนะ กัดเลย กัดไม่โดน เหยื่อตกแล้วกัดเลยนะครับ กบยางคิงฟ็อกนะครับ มาสิเฮ้ย งัดมาทางหญ้าเลยนะ โอ้โห ปลาช่อนสายสวยเลยครับ พอเหยื่อตกปุ๊บมันซัดเลย แป๊บนึงนะครับ โอ้โหดูครับกัดเข้าไปครับ กบยางคิงฟ็อก สีเขียวนะครับ เหยื่อตกปุ๊บมันซัดเลย ใส่มันจ้องอยู่แล้ว ฝากงานนะครับกบยางคิงฟ็อก สายปลาช่อนนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ นี่ครับหมายช่องปากท่อแบบนี้ครับ ทีเด็ดเลยครับเดี๋ยวส่งกบยางลงไปดูครับ อยู่แล้วครับกบยางคิงฟอก โอ้โหกลืนมิดเลยครับตัวนี้ กบยางคิงฟอกนะครับหมายปากท่อ ไม่ได้เอา gripper มา กบยางคิงฟ็อกครับ หมายปากท่อลากช้าๆช่องน้อยๆครับ อย่ามองข้ามครับ สายสวยเลยครับตัวนี้ ฝากงานนะครับ กบยางคิงฟ็อก สุดยอดจริง มาถ่ายรูปกันครับ ผมลองเคาะเล่นๆนะ เคาะใต้น้ำมาเรื่อยๆ แล้วมันกัดเฉยเลย โอ้โห คลิปนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ตั้งใจ กบยางคิงฟ็อกครับ เมื่อกี้ก็ลองเคาะเล่นๆนะครับ เคาะใต้น้ำมามันก็กัดนะ ไม่ได้สังเกตด้วย สุดยอดครับ ใต้น้ำมากัดนะครับ ลองดูครับ ใกล้ๆเลย แม่วิ่งมากัดใกล้ๆเลย ยางคิงฟ็อกนะครับ โอ้ดูแผลครับ กัดเข้าไปเต็มเงี้ยง ฝากงานนะครับ กบยางคิงฟ็อก หมายน้ำโล่งๆครับ เรียกปลามากัดได้ดีครับ สุดยอด กัดแล้วนอนนิ่งเลยนะ กบยางคิงฟ็อกครับ หมาย บึงแหน กัดปุ๊บรถคัน ตัวนี้ส่งยาวเลยครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกัดด้วยนะเมื่อกี้ กัดเบามาก ฝากงานนะครับกบยางคิงฟ็อกเมื่อกี้อาจไม่เห็นช็อตกัดนะครับ ต้องขออภัยด้วย